พ่อ ก็มีเนซุโกะ ทันจิโร่นะคะประมาณนี้ โอ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับ PingPingClub นะคะวันนี้เราจะมารีวิวของ demonslayer ดาบพิฆาตอสูรอีกแล้วค่ะ เริ่มจากของแค่สามอย่างก็พอนะคะทุกคน นี่อย่างแรกนะคะเป็นนี่ กระเป๋าของยายบะนะคะทุกคนของดาบพิฆาตอสูรเลยสวยมากทุกคนของงานญี่ปุ่นแท้ๆเลย เดี๋ยวเราแกะออกมาแล้ว คนคือแบบนุ่มมาก คนสวยเหมือนสวยสวยแบบสวยมาก นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรา นี่เห็นไหมคะทุกคน ใส่กลิปไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ นี่เป็นอย่างนี้เลย นี่ทุกคนของญี่ปุ่นแน่นอนค่ะทุกคน นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ญี่ปุ่นเลยโดยเฉพาะนะคะ นี่เนซุโกะ คานาโอะชิโนกุชิโนบุชิโนบุ นี่นะด้านหน้ากับด้านหลังเขาจะประมาณนี้ค่ะนี่สิ่งที่คู่กันนะคะ ปากกาปากกาค่ะปากกาดาบพิฆาตอสูรเป็นอย่างนี้สีม่วงก็มีเนซุโกะ ทันจิโร่นะคะประมาณนี้ <coughs> เซ็ตคู่กันซื้อคู่กันอ่าสิ่งต่อไปนะคะก็เป็น เป็นแบบเข้ากันมากค่ะทุกคนเป็นแบบผีเสื้อเหมือนกันนะคะทุกคนนี่เป็นอย่างนี้ เป็นลูกอมดาบพิฆาตอสูร เป็น เอ่อ ชิโนบุกับ เขาชื่ออะไรเนาะ กิยูเออทุกคนจำได้ละนี่กิยูกับชิโนบุ อ่ะเดี๋ยวขอแกะก่อนหาทางแกะไม่เจอนะคะทุกคนใช้กรรไกรตัดอ่านี่ตัดได้แล้วของญี่ปุ่นหมดเลยนะคะทุกคน อ๋อลืมทุกคนเราโง่มากมันมีปุ่มแกะนี่ เป็นอย่างนี้ข้างหลังเป็นอย่างนี้ทุกคน เป็นใยบะหมดเลย ทุกคนน่ารักมากพ่อ มันเป็นขนมใยบะค่ะทุกคนโซคิว นี่ ดาบพิฆาตอสูรโดยเฉพาะอ่าอ่าอ่าถ้าใครชอบแบบ ชอบดาบพิฆาตอสูร ก็ควรจะมาซื้อนะคะ แน่นอนชอบมากนะคะก็จะมีทุกตัวเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวไฟเออร์นะคะจำได้ไหมคะที่เราเพิ่งรีวิวไปนะคะทุกคนอย่างนี้ เป็นสี ถ้าเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เราก็ไม่รู้จักเราไม่ชอบ อันนี้เป็นนี่เป็น ปานวาลีแห่งหัวใจทุกคน นี่ อันนี้เป็นตัวแบบพวกเก่งเกรียนเกรียนสี นี่ ต่อไปเป็น นี่ ทันจิโร่กับนิซุโกะ อ่ะ เราจะมากินตัวนี้ละกัน เต้าแห่งหัวใจนะคะ มีสีชมพูเลย ปิดก่อน ปิดกล่อง กินก่อน ดูซิว่ามันจะเป็นรูปยังไง ทุกคนสวยมากคนรูปอย่างนี้ รูปอย่างนี้ รูปโดนัท โดนัท เป็นโดนัทนะคะ โอ้ คนอร่อยมากค่ะ ห้าสิบเต็มร้อยค่ะ สีชมพูรสองุ่นค่ะ ไม่แน่ใจว่ารสโค้กรสบลูเบอร์รี่ อ่ะ ไม่รู้แหละ ชิมรสอะไรบ้างดี อีกรสหนึ่งเราจะชิมเป็น อืม อร่อยมาก ชอบมากเลยค่ะทุก คน มีหลายตัวอยู่ในห่อเดียวนะคะทุกคนทันจิโร่ทันจิโร่ นี่ นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ ทันจิโร่ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้จำไม่ได้ ตัวความรักแห่งหัวใจ อ่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย ทันจิโร่